ครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้ายันนะครับผมของพ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ที่วัดสมานนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีกระปุกหมูออมสินด้วยนะครับ บรรยากาศอยู่ในห้องนะครับ พระพิฆเนศสวยงามมากนะครับ ลายแดง มีสีม่วงมีสีน้ำเงินด้วยนะครับ มีเลขธงชาติแปดสีอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ มีผีพญานาคและลูกแก้วด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น องค์พระพิฆเนศนะครับองค์นอนนะครับ สีชมพูสวยงามมากเลยนะครับผม เข้ามาชมได้นะครับใต้ฐานพระพิฆเนศนะครับ ข้างในนี้จะเป็นห้องแอร์ครับผมเย็นสบายครับผมเพื่อนๆเดินเหนื่อยๆร้อนๆมาแวะเข้ามาพักด้านในได้นะครับ พระพิฆเนศปางต่างๆมีไว้ให้เช่าบูชาเลยนะครับผม เพื่อนๆสามารถมาเช่าบูชาได้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับว่างๆก็แวะมา เที่ยวไหว้พระขอพรได้นะครับผมที่วัดสมาน พระพิฆเนศ ปางองค์นอนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ